สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์บริบท Bible อีกครั้งครับพอดแคสต์ที่ผมจะพาท่านไปเรียนรู้พระคัมภีร์ Bible ทีละบททีละตอนผ่านบริบทของเรื่องราวนั้นๆเพื่อเราจะได้เห็นภาพใหญ่ภาพรวมของพระเจ้าได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งครับ จากใจจริง ที่หายหน้าหายตาไปอีกกว่า1สัปดาห์นะครับ บางท่านอาจคิดว่าผมโดนพายุลูกเดียวกับโนอาห์พัดหายไปแล้ว นะครับแต่ที่ไหนได้นะครับ ผม เพลิดเพลินกับการเล่นน้ำสงกรานต์เปียกปอนกันไปนะครับจน ลืมอัดพอดแคสต์ไปเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับหวังว่าคุณผู้ฟังจะให้อภัยนะครับจริงๆก็รู้นะครับแต่คุณผู้ฟังรักพระเจ้าอยู่แล้วก็ให้อภัยกันนะครับขอบคุณมากๆครับที่ยังคงติดตามฟังรายการนี้อยู่ ตอนนี้นะครับเรือกลับเข้าฝั่งแล้วนะครับและเรากลับมาเดินหน้าศึกษาพระคัมภีร์กันต่อเลยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ยังติดตามที่ยังแชร์แล้วก็สนับสนุนช่องทางนี้อยู่นะครับคุณผู้ฟังคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้ผมอยากลุยต่อไปครับปฐมกาลบทที่8เป็นเรื่องราวของฟ้าหลังฝนลองจินตนาการดูนะครับเรือยักษ์ที่ลอยอยู่กลางน้ำ ลอยไปอย่างไร้จุดหมาย เสียงฝนได้เงียบไปแล้วแต่ทุกอย่างก็ยังคงนิ่งเงียบเหมือนเดิมไม่มีเสียงนกร้อง อันนี้หมายถึงนอกเรือนะครับในเรือโนอาห์น่าจะยังได้ยินเสียงสัตว์เสียงนกเสียงช้างเสียงเสือ เสียงจระเข้อยู่นะครับแต่ว่านอกเรือเนี่ยไม่มีเสียง ไม่มีแผ่นดิน ไม่มีเป้าหมายใดๆ มีแค่ รอ และแล้วพระเจ้าก็ไม่ทรงลืมโนอาห์ ปฐมกาลบทที่8ข้อ1บอกเราว่า พระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์กับบรรดาสัตว์ป่า และสัตว์ใช้งานที่อยู่กับโนอาห์ในนาวา หรือในเรือลำนั้นนะครับ จึงทรงทำให้ลมพัดมา เหนือแผ่นดินน้ำก็ลดลง โอ้โห แค่คำว่าพระเจ้าทรงระลึกถึง ก็กินใจมากแล้วนะครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับพระเจ้าไม่เคยลืมพวกเราแม้โนอาห์จะอยู่ในเรือมากกว่า150วันแม้เขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีแผ่นดินให้ยืนหรือไม่ แต่พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างและทรงระลึกถึงเขาเสมอคุณผู้ฟังครับคำว่าทรงระลึกถึงในภาษาฮีบรู ไม่ได้แปลว่าลืมไปแล้วแต่กลับมาจำได้นะครับเหมือนอย่างที่พวกเราเข้าใจกันแต่มันหมายถึงการลงมือทำตามสัญญาที่ให้ไว้เช่นพระเจ้าทรงระลึกถึงอับราฮัมพระเจ้าทรงระลึกถึงโมเสสหรือทรงระลึกถึงสัญญาที่ทรงให้ไว้กับพวกเขา พระเจ้าทรงให้ลมพัด นะครับยังอยู่ข้อที่1อยู่นะครับ ในภาษาฮีบรูนะครับคำว่าลมมีความหมายเดียวกับคำว่าวิญญาณหรือลมหายใจของพระเจ้า น่าสนใจไหมครับ ปฐมกาลบทที่1บอกว่าวิญญาณของพระเจ้า นะอันนี้ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ถึงบทที่1นะครับ พระวิญญาณของพระเจ้า อยู่ไหนครับลอยอยู่เหนือผิวน้ำและในบทนี้ในบทที่8นี้ก็มีลมพัดเหนือผิวน้ำเช่นกัน นี่อาจจะเป็นการบอกเราว่า พระเจ้ากำลังเริ่มต้นโลกใหม่นะครับเหมือนตอนที่สร้างโลกในครั้งแรกเลยทีนี้มาดูภารกิจของนกนะครับพระเอกนะครับอันนี้เหมือนเปรียบกับพระเอกของเรื่องคู่กับโนอาห์เลยนะครับ โนอาห์เปิดหน้าต่างแล้วเขาก็ส่งนกออกไปนะครับแต่มันบินวนกลับมานะครับอันนี้อยู่ในบทที่8ข้อ7นะครับ แล้วเขาก็ส่งนกพิราบออกไปอีกนะครับ ในรอบที่2มันกลับมาพร้อมกับใบมะกอก คุณผู้ฟังครับ ใบมะกอกเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพมาจนถึงปัจจุบันนี้และในพระคัมภีร์ใบมะกอกแสดงถึงการที่พระเจ้าทรงทำให้โลกพร้อมจะมีชีวิตใหม่อีกครั้งคุณผู้ฟังครับการรอคอยของโนอาห์เป็นการรอคอยด้วยความเชื่อโนอาห์ไม่ได้กระโดดออกจากเรือทันทีที่เห็นภูเขานะครับ เขารอคำสั่งจากพระเจ้า ดูในข้อที่15กับ16นะครับเขารอคำสั่งจากพระเจ้าก่อนที่จะออกไปจากเรือ แม้จะอยู่ในเรือมากกว่า1ปีนะครับเขาก็ยังรอด้วยความไว้วางใจ ถ้านับตามปฏิทินฮีบรูนะครับโนอาห์อยู่ในเรือ1ปี10วันพอดีเริ่มตอนเดือนที่2วันที่17แล้วเขาออกจากเรือเดือนที่2วันที่27ในปีถัดไป ทันทีที่เขาออกจากเรือสิ่งแรกที่โนอาห์ทำคือ สร้างแท่นบูชา เขาถวายสัตว์บางส่วนเป็นการขอบพระคุณพระเจ้านะครับดูในข้อที่20นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พระคัมภีร์มีกล่าว มีการกล่าวถึงแท่นบูชา แสดงว่าโนอาห์เนี่ยให้เกียรติพระเจ้าก่อนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขา นะครับ และพระเจ้าทรงตอบสนองสิ่งที่โนอาห์ทำด้วยการประทานพระสัญญาใหม่ให้กับเขานะครับ พระเจ้าทรงได้กลิ่นนะครับที่พอพระทัยแล้วจากเครื่องบูชานั้นนะครับที่โนอาห์ถวาย ทรงดำริในพระทัยว่า อันนี้อ่านตามกันไปได้นะครับในปฐมกาลบทที่8ข้อ21พระเจ้าทรงได้กลิ่นที่พอพระทัยแล้วทรงดำริในพระทัยว่าเราจะไม่สาปแผ่นดินอีกต่อไปแม้ว่ามนุษย์ไม่ดีถึงเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ชั่วตั้งแต่เด็กมาเราจะไม่ประหารสิ่งทั้งหลายที่มีชีวิตเหมือนอย่างที่เราได้กระทำแล้วนั้นอีกนะครับถ้าโยงกับพระคัมภีร์เล่มอื่นๆนะครับในฮีบรูบทที่11ข้อ7กล่าวถึงความเชื่อของโนอาห์ว่าด้วยความยำเกรงเขาได้สร้างเรือ และจึงได้รับความชอบธรรมเพราะความเชื่อของเขา ใน2เปโตรบทที่2ข้อ5ก็ได้เรียกโนอาห์ว่าผู้ประกาศความชอบธรรม และพระเยซูเองนะครับก็ทรงใช้เหตุการณ์ของโนอาห์ในมัทธิวบทที่24ข้อที่37ถึง39นะครับเพื่อเตือนเราว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาแบบไม่คาดคิดเหมือนสมัยของโนอาห์เลย สรุปครับพี่น้องคุณผู้ฟังครับเมื่อฝนหยุด ความหวังก็เริ่มขึ้นนะครับบางครั้งชีวิตเราก็เหมือนอยู่ในเรือแห่งการรอคอย นะครับแต่เมื่อพระเจ้าทรงส่งลมแห่งชีวิตใหม่มา อย่าลืมว่าการเริ่มต้นที่ดีควรเริ่มที่การนมัสการพระเจ้า ผมขอปิดท้ายไว้นะครับคุณผู้ฟังว่าพระเจ้าไม่ใช่แค่พระเจ้าแห่งการพิพากษาในปฐมกาลบทที่7นะครับ แต่ยังทรงเป็นพระเจ้าแห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ในบทที่8ด้วยนะครับหากคุณผู้ฟังเคยรู้สึกเหมือนติดอยู่ในเรือแห่งความไม่แน่นอน ขอบพระคุณพระเจ้าที่คุณยังอยู่ในพระคุณของพระองค์ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับกับปฐมกาลบทที่9เราจะพูดถึงพระสัญญาแห่งสายรุ้งนะครับขอบคุณที่ฟังบริบท Bible เข้าใจพระคำผ่านบริบทกับผม ขอพระเจ้าทรงอวยพรสวัสดีครับ